โอเคครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องพี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับ มาเจอแบบนี้อีกแล้วครับท่าน โอ้ อะไรวะ เจอรถวิ่งไม้ครับ เห็นว่าน่าจะเอาไประยองหรือเปล่า พ่วงแม่ลูกครับ คันนี้เป็น HINO เมก้าครับ ขนไม้ยางครับ เส้น 24 ครับ โชคชัยเดชอุดมนะครับ ล้มลักษณะเดียวกันกับรถวิ่งมันเส้นวันนั้นอะที่ผมเจอวันนั้นครับ อันนี้ล้มแต่ตี 4 ครับ เหมือนกันเลย ล้มแต่ตี 4 ครับ คนขับปลอดภัยนะครับ ดูจาก เมื่อคืนก็ฝนตกหนักด้วยนะ เมื่อคืนนะ แฉลบลงข้างทางครับ คนขับปลอดภัยนะครับ แบบนี้น่าเห็นใจครับ ไม่มีใครอยากให้เกิดครับ คนขับไม่เจ็บครับ ปลอดภัยดี เดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันนะครับ โอ้ รถก็เยอะมาก มาเจอช่างเอี๋ยวครับ โอ้ พอดีเอาผ่านมาทางนี้ครับ มองมาเจอช่างเอี๋ยวก่อนเขาเลย เอ้า เอารถแมคโครเนี่ยยก โอ้ <laughs> ซันนี่ครับ คันนี้น่าจะ 135 ครับ 135 ครับคันนี้ ชีสบัสไทยแลนด์ โอ้ ไม้นี่สาดเลยครับ ออกจากตัวรถหมดเลย นี่ก็จะเป็นเถ้าแก่ครับ จากทางศรีสะเกษนู่นเลยมั้ง ครับ อันตรายครับ ขับรถกลางค่ำกลางคืน โอ้ ช่วงนี้ฝนตกด้วยครับ นี่ก็มืดๆ มาอีกแล้วมั้งนี่ เส้น 24 ลักษณะคล้ายๆ กันกับคันก่อนนะครับ ที่ผมถ่ายนะครับ คันนั้นจะเป็น FVZ 3300 นะครับ อีซูซุ คันนั้นวิ่งมันเส้นครับ ลักษณะคล้ายๆ กัน คนเจ็บ เอ้ย คนขับไม่เจ็บเหมือนกันครับ นี่ก็คนขับปลอดภัยครับ ไม่เจ็บ โอ้ บังเอิญมาครับ เจอช่างเอี๋ยวอีกแล้วครับท่าน รอบก่อนบังเอิญมาเจอสาวแคท <laughs> อันนี้ก็รอครับ รอรถเครนมายก จะยกขึ้นลักษณะไหนนี่ โอ้ ลมแรงครับ น่าจะเสียหายไม่เยอะเท่าไหร่ครับ เสียหายไม่เยอะก็ดีไปครับ เถ้าแก่ก็จะได้ไม่ต้องเจ็บตัวเยอะนะครับ ซ่อมรถพ่วงทีนึงนี่ อู้ แทบร้องนะพี่น้อง ส่วนตัวลูก ก็น่าจะไม่เป็นไรครับ น่าจะไม่เป็นไรมาก น่าจะนิดๆ หน่อยๆ เพราะว่าคันก่อนนั้นวงเดือนนี้หลุดเลยนะพี่น้อง คันที่วิ่งมันเส้นในวงเดือนหลุดเลยครับ แล้วก็คานลากลูกก็เบี้ยว ตัวนี้ยังอยู่ดีครับ ใช้รถใช้ถนนก็ระมัดระวังกันด้วยเด้อพี่น้องเอ้ย ทุกวันนี้รถราก็เยอะครับ รถเยอะนะครับ ฝนตกถนนลื่นด้วย ระมัดระวังกันด้วยครับ ไปไหนมาไหนก็ให้ปลอดภัยทุกๆ ท่านครับ ฝนจะมาก่อนเด้พี่เอียวนี่
ไม่มาหรอก
เห็นไหมเมื่อวานตกตอนบ่ายเริ่มตกอ่ะ
เอ้ยโทรบอกแล้ว
<laughs> 12 ล้อ
เขาบอกว่าวิ่งแค่การเกษตร เห็นมันวิ่งหินวิ่งทรายอยู่
<laughs> แล้วใครจะมาดู
รู้แล้ว
มันวิ่งอะไรได้เงินเขาก็วิ่งหมดแหละ โอ้ย
อันนี้แต่ก่อนเป็นรถแก๊สเลย
เออมันยกถังแก๊สออก
ไล่เบา
ไล่เบายันกระเป๋าตังค์อ่ะรถแก๊สอ่ะเอาดี <laughs> เจอรถรอครับ
บอกให้มันบีบสามชาเลยบอกมัน
บอกอะไรอ่ะ
บอกมันเลยนี่บอกนี่ยกมือ3 นิ้วเลย
โอ้มันร่านะ
สามชาเลย
โอ้
สามชาเลย
มั่วอีหลี
เอ้า รถทีมงานหนอ
มันรอไปไหน
ยกแค่3 นิ้วมันจะรู้เลย
อืม
ไม่ใช่ที่เขาไปประท้วง3 นิ้วนะ
ยกตามสี่แยกนี่เสีย60นะ <laughs> สามพวง
3 พวง ถ้ามีโดนัทด้วยนะเซ็ตเลย
เสร็จเลยสามถุง60อีก
3 ถุง60สามชารถบรรทุกเขารู้กัน
อืม
ถ้ายกใส่รถกระบะไม่ได้ดิ
ทำไม
ว่าโอ้ เป็นในนั่นไง
ยกอยู่สี่แยกไฟแดง
เสีย60 บาทแล้วครับ
โอ้ย 60 บาทแล้วผมเคยโดนแล้วเนาะ
<laughs>
เซนวิชถุงหนึ่งพวงมาลัยหนึ่งทัว สามอย่าง
โอ้
ผมไม่บอกผมยกให้เพื่อนผม
แล้วไปบีบแตรสามชากลางไฟแดงไม่ได้นะ เด็ดขาดเลย
โดนจับไหม
ไม่โดนจับแล้วมันจะเดินมาหาเรานี่เลย
จะมาซื้อพวงมาลัย
เอาไหมคะ
เออ เอากี่พวงคะ
อย่าหาทำอย่าหาทำ
ช่างเอียวครับ สายป่วนของเราครับ เอ้ยฟ้าก็มืดมืดมาหน่อยพี่น้องเอ้ย ฝนตกจะยากไหมนี่ ช่วงโค้งพอดีครับอันตรายมากครับนี่ ดู วิถีที่เขาถลายลงมาครับ ก็ต้องรอยกขึ้นก่อนนะครับยกรถขึ้นก่อนแล้วก็ จะทอยไม้ทีหลัง อ่ะอย่างน้อยๆก็คนขับปลอดภัยครับ รถราก็อาจจะเสียหายแต่ก็อาจจะไม่หนักเท่าไหร่นะครับ ก็รอติดตามกันคลิปหน้าแล้วกันครับ ให้กำลังใจนะครับ เถ้าแก่แล้วก็คนขับก็น่าจะให้คนขับไป หาหมอหาอะไรก่อนละมั้งแต่จริง ๆ ก็ไม่ได้เจ็บอะไรมากมายครับ แต่ก็ไปหาหมอไว้ดีที่สุดนะครับ อ่ะใช้รถใช้ถนนขอให้ปลอดภัยทุกๆท่านครับ คลิปนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนครับ สวัสดีครับ